เกี่ยวกับเรื่องตอลบุลอิลมีนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความประเสริฐของการแสวงหาความรู้ในกุรอานหลายอายะเลย มีอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า ยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาต อัลลอฮฺนั้นทรงยกสถานะของ ผู้ศรัทธาในหมู่พระเจ้า และบรรดาผู้ที่แสวงหาความรู้นะครับหลายลำดับขั้นด้วยกันอุลามะได้กล่าวว่ายัดฟะเนี่ยตรงเนี้ยริฟอะห์ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์เป็นการยกสถานะทั้งในดุนยาด้วยแล้วก็อาคิเราะห์ด้วยในอาคิเราะห์เราคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า ผู้แสวงหาความรู้เนี่ยผลบุญมหาศาลขนาดไหนแต่ในดุนยาเนี่ยพี่น้องคนที่มีความรู้เนี่ยก็ได้ยกย่องเกียรติเช่นกัน ยังไม่ต้องพูดถึงความรู้ศาสนาครับแค่ความรู้ดุนยาเนี่ยเทียบคนที่ไม่มี skill อะไรกับคนที่มีความรู้เรื่องแพทย์เป็นหมอ หรือมีความรู้เรื่องกฎหมายเป็นทนายความเนี่ยตามความรู้สึกคนทั่วไปเนี่ยเท่ากันไหม มีคนคนหนึ่งที่ถูกมองว่าเหนือกว่าใช่ไหมครับแล้วนับประสาอะไรกับความรู้ที่ทำให้เรานั้น ได้ไปสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือความรู้อัลอิลมุชชะรีความรู้ศาสนานะครับอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้นะครับว่าฮัลยัสตวิลลซีนะยะละมูนะวัลลซีนะลายะละมูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดเท่ากันหรือผู้ที่รู้กับผู้ที่ไม่รู้มันเท่ากันหรืออันนี้เป็นคำถามที่อันจวาบุ ละ เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่แปลว่าไม่อยู่แล้ว ก็คือไม่เท่ากันผู้ที่แสวงหาความรู้หน้าที่อัลลอฮ์ในผลบุญมหาศาล อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าอินนามายัคชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะ ผู้ที่จะมีความคอญะห์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงน่ะคือบรรดาอุลามะผู้ที่มีความรู้เท่านั้นพี่น้องลองจินตนาการดูว่า คนคนหนึ่งนะครับสมมติมีความรู้ศาสนาเรียนวิชาอะกีดะห์ จนปึกแล้วรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นมีพระนามและคุณลักษณะว่าอัลอาลีมอัลรอกีผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรง สอดส่อง เขาก็จะรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้อย่างแท้จริง อินนัลลอฮะกอดอะฮาตะบิกุลลิชัยอินอิลมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงล้อมรอบทุกสิ่ง มักโลกทุกอย่างความรู้ของพระองค์นั้น ครอบคลุมทุกอย่างไม่มีสิ่งไหนรอดพ้นจาก ความรู้ของพระองค์ได้ เขาก็จะรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์อินนัลลอฮะ ยะอะละมุคออินะตัลอายุนวะมาตุคฟิศสุดูร อัลลอฮ์นั้นทรงรู้ ความบิดพลิ้วทางสายตา และรู้สิ่งซึ่งที่หัวอกนั้นได้ซ่อนเร้นเอาไว้ก็คือคิดอะไรในใจอัลลอฮ์รู้หมด การยักยอกทางสายตาอิคติลาซุนนะซรนะครับ อัลลอฮ์ทรงรู้หมดจะแอบมอง ผู้หญิงหรือจะอะไรหรือจะคิดอะไรในใจกับใครยังไงอัลลอฮ์ทรงรู้หมดไม่อะไรพ้นไปจากความรู้ของพระองค์ได้ เมื่อเขารู้อย่างนี้แล้วถามว่าตอนเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะกล้าทำบาปไหม ตอนเขาเล่นโทรศัพท์เนี่ยเขาจะกล้าไปพนันออนไลน์ไหม ตอนที่เขาเห็นผู้หญิงเดินผ่านเนี่ยเขาจะกล้าแอบมองไหม ในเมื่อเขารู้ว่าเรานั้นทรงรู้ทุกอย่าง เขาก็จะไม่กล้าใช่ไหมครับ คือความหมายของอินนามะยักซัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริงคือผู้ที่ มีความรู้บรรดาอุลามะนะครับ หะดีษอีกสักบทนึงนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มายุริดิลลอฮุบิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน ใครก็ตามที่อัลเลาะห์นั้นทรงประสงค์ให้เขานั้นได้รับความดีอัลเลาะห์จะทำให้เขานั้น มีความเข้าใจในศาสนา เพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจพี่น้องนะครับว่า เนี่ยในการที่พี่น้องมาแสวงหาความรู้เนี่ยคืออยู่ในเส้นทางที่อัลเลาะห์นั้นต้องการให้พี่น้องนั้นได้รับความดีและ ขอให้จงภูมิใจแล้วก็ซอบัรอดทน ในเส้นทางนี้ไว้ เพราะว่า มันจะมีขั้วตรงข้ามเสมอ ขั้วตรงข้ามความดีคือความอะไรครับ ความชั่วแล้วใครเป็นหัวหัวของพวกชั่วๆเนี่ยชัยฏอน มันจะคอยมาทำให้เรานั้นเบื่อในการเรียน คอย ให้เรานั้นขี้เกียจให้เรานั้น หลุดพ้นออกจากเส้นทางนี้ ขออัลลอฮ์ทรงให้เราเตาฟีกให้เรานั้นอยู่ในหนทางแห่งการแสวงหาความรู้โดยตลอดนะครับ